สถานการณ์ตอนนี้นั้นส่งผลให้เรามีความเครียดสะสมค่อนข้างมาก แม้กระทั่งการหายใจก็ยังลำบาก ทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งไวรัส ในวัยเรียนตามปกติก็มีความยากอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมาปรับเรียนออนไลน์ ซึ่งเด็กๆก็เหมือนไม่ได้เรียน พ่อแม่ทั้งเหนื่อยทำงาน ดูลูก แล้วยังต้องสอนการบ้านลูกเพิ่มด้วย วัยรุ่นที่โตขึ้นมาหน่อยอาจจะปรับตัวได้ แต่งานก็เยอะตาม ทั้งการบ้าน รายงาน พรีเซนต์ นอนดึกพักผ่อนน้อย เรียนจบมา เจอเงินเดือนเข้าไปก็ไม่พอใช้ ก็ต้องทำงานเสริมดึกๆอีก ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง เวลาว่างก็ต้องรับข้อมูลเยอะแยะไปหมด ไม่งั้นเอาตกข่าว หรือไม่ก็ถูกหาว่าไม่สนใจเพื่อน สมองต้องรับหลายเรื่องขนาดนั้น ทำให้พักผ่อนน้อย เครียดสะสม พอถึงเวลาต้องพรีเซนต์งาน เอ้า ลืมเฉย จะพูดว่าอะไรนะ ก็มานั่ง fail นั่งเครียดกันไปอีก รับความผิดหวังมากเข้ามากเข้า รู้สึกแบบนี้บ่อยๆ เป็นไงล่ะ ซึมเศร้า อัตราคนเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ถ้าครอบครัวอบอุ่นคอยเติมพลังใจ ก็จะผ่านไปได้ทุกอุปสรรค แต่ทว่าถ้าคุณปล่อยให้สมองล้าจนช็อต ลืมคนตรงหน้าก็จบข่าว